ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคุณกำลังปีนเขาลูกหนึ่งที่สูง ยิ่งใหญ่และเหนื่อยสุดหัวใจ คุณใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไต่ขึ้นไปให้ถึงยอด เพราะเชื่อว่านั่นแหละคือเป้าหมายชีวิต แต่พอถึงข้างบนกลับพบว่ามันไม่ใช่ภูเขาของคุณ เป็นแค่ยอดเขาที่คนอื่นบอกให้คุณปีน ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จทุกด้าน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าในใจ คำตอบอาจอยู่ที่ตรงนี้ครับ ว่าเป้าหมายของเขาไม่ได้มาจากหัวใจตัวเอง วันนี้ผมอยากชวนคุณกลับมาถามคำถามสำคัญ เป้าหมายที่คุณกำลังตามอยู่ ใช่สิ่งที่หัวใจคุณต้องการจริงไหม ถ้ายังไม่ชัด การเดินทางทั้งหมดอาจพาคุณไปไกล แต่ไม่ใช่ทางที่ใจคุณอยากไป ฟังเรื่องนี้ก่อนออกไปล่าเงิน คุณอาจเปลี่ยนวิธีล่าไปตลอดชีวิต เราทุกคนเกิดมาพร้อมความคาดหวัง ทั้งจากครอบครัว สังคม วัฒนธรรม และยุคสมัย เป้าหมายหลายอย่างที่เราตั้งไว้ อาจไม่ได้เกิดจากความต้องการลึกๆของเราเอง แต่เป็นเพียงเปลือกนอกที่ถูกหล่อหลอมมาโดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากมีชีวิตแบบไหนจริง ๆ คือเมื่อไหร่ เพราะความวุ่นวายของโลกภายนอก เสียงของคนรอบตัว ความกลัว ความต้องการการยอมรับ ล้วนทำให้เราหลงลืมเสียงในใจตัวเอง เป้าหมายภายนอก เช่น การมีบ้านหลังใหญ่ การได้ตำแหน่งสูง การมีเงินหลักล้าน เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่สังคมให้คุณค่า แต่เมื่อเราวิ่งไล่สิ่งเหล่านี้ โดยไม่ได้ตั้งคำถามว่าทำไม เราอาจพบว่าถึงแม้ได้มาแล้ว แต่ใจยังรู้สึกขาด ในทางกลับกัน เป้าหมายภายในคือสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนและคุณค่าที่แท้จริง เช่น อยากมีชีวิตเรียบง่าย อยากช่วยคนอื่น อยากสร้างสิ่งที่มีความหมาย อยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัว การแยกให้ออกว่าเป้าหมายของเรานั้นมาจากภายในจริงไหม ต้องอาศัยความซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างลึกซึ้ง มีชายคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เขามีรายได้ปีละหลายสิบล้าน มีบ้านหรู รถสปอร์ต ชื่อเสียง และการยอมรับ แต่ทุกครั้งที่เขาตื่นเช้ามา เขากลับรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนไม่อยากมีชีวิตอยู่ เมื่อเขาเริ่มเข้าใจว่าเป้าหมายของเขาในวัยเด็กคือการเป็นศิลปิน แต่เขาละทิ้งมันเพราะคำพูดของพ่อแม่ที่บอกว่าศิลปินมันไม่มั่นคง เขาจึงเดินทางไกลจนประสบความสำเร็จ แต่ใจของเขากลับหล่นหายมาตั้งแต่ต้นทาง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาหยุดทุกอย่าง ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ถามคำถามง่ายๆว่า แล้วฉันต้องการอะไรกันแน่ เขาจึงเริ่มวาดรูปอีกครั้ง และเปิดสตูดิโอเล็กๆ ในชนบท ทุกเช้าเขาตื่นมาด้วยรอยยิ้ม แม้รายได้จะไม่เท่าเดิม แต่หัวใจเขากลับรู้สึกเต็มเปี่ยม การเดินตามเส้นทางของคนอื่นอาจทำให้เราเดินเร็ว แต่การเดินตามเส้นทางของตัวเองจะทำให้เราเดินได้นานและไปได้ลึก หลายคนพลาดเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เพียงเพราะมองว่าสิ่งที่คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำให้ได้ แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร ศรัทธาในตัวเองคือจุดตั้งต้นของเป้าหมายที่แท้จริง เป็นการยืนอยู่บนความเข้าใจว่า แม้เส้นทางของเราจะแตกต่างจากคนอื่น แต่มันมีค่าเท่าเทียมกัน เทคนิคสังเกตเป้าหมายที่ไม่ใช่ของเรา ถ้าเป้าหมายนั้นทำให้เราต้องฝืนธรรมชาติของตัวเองทุกวันอาจไม่ใช่ของเรา ถ้ามันทำให้เรารู้สึกว่าไม่เคยพอ ไม่มีวันจบ นั่นอาจเป็นเป้าหมายที่เกิดจากความกลัว ไม่ใช่ศรัทธา ถ้าแม้แต่ตอนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เรายังรู้สึกว่างเปล่า นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังหลงทาง ไม่สำคัญว่าเป้าหมายของคุณจะดูเล็กแค่ไหนในสายตาคนอื่น ขอแค่ใจคุณรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ใช่ นี่คือสิ่งที่คุณพร้อมจะทำแม้ไม่มีใครเห็น หรือไม่มีใครชื่นชม การที่คุณอยากมีชีวิตเรียบง่าย มีเวลาทำสวน อยู่กับครอบครัว ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้คนที่อยากสร้างบริษัทพันล้าน เพราะถ้าใจไม่ชัด ต่อให้เป้าหมายใหญ่แค่ไหน ก็เหมือนเรากำลังขับรถโดยไม่มีแผนที่ ถ้าใจไม่ชัด เราอาจกำลังวิ่งไปผิดทางอย่างมั่นใจ โดยไม่รู้ว่ากำลังเสียเวลาและพลังชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่ใช่เรา แต่ถ้าใจชัด แม้ทางจะยาก แม้จะมีคำดูถูก แม้จะยังไม่สำเร็จวันนี้ เราก็จะรู้สึกมั่นคง เพราะเรากำลังเดินในทางที่ใช่ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล ความเร่งรีบ และการเปรียบเทียบ เป้าหมายชีวิตของใครหลายคนจึงถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งที่อยู่นอกตัว เรามักมองว่าความสำเร็จคือการได้ มากขึ้น มีมากขึ้น อยู่สูงขึ้น แต่เราแทบไม่เคยถามเลยว่า สิ่งนั้นถูกต้องไหมสำหรับเรา นี่คือจุดที่หลักธรรมะเข้ามาเป็นเข็มทิศ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ซึ่งเป็นองค์แรกของอริยมรรคมีองค์แปดในพระพุทธศาสนา เป็นการเห็นถูก เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง ว่าอะไรดี อะไรชั่ว อะไรมีคุณค่า อะไรเป็นเพียงมายา ในชีวิตประจำวัน ความเห็นที่คลาดเคลื่อน เปรียบเสมือน จี พี เอส ที่พาเราไปผิดทาง ไม่ว่าเราจะมุ่งมั่นแค่ไหน ถ้าจุดหมายถูกปักไว้ผิด ยิ่งขยันก็ยิ่งหลง คนเราจะตั้งเป้าหมายที่แท้จริงได้ ก็ต่อเมื่อเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง เห็นตามความเป็นจริงว่า ชีวิตคืออะไร ความสุขคืออะไร ความสำเร็จคืออะไร อะไรคุ้มค่าที่จะแลก สัมมาทิฏฐิไม่ได้สอนให้เราทิ้งเป้าหมายทางโลก แต่ชี้ให้เห็นว่าเป้าหมายควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของปัญญา ความเข้าใจชีวิต ไม่ใช่ความอยาก ความกลัว หรือการเอาชนะคนอื่น ตัวอย่างของความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิ คิดว่าการมีเงินมากคือสิ่งเดียวที่ทำให้มีความสุข เชื่อว่าความทุกข์ของเราเกิดจากคนอื่นเสมอ มองว่าการแข่งขันเป็นหนทางเดียวของการเติบโต ความเห็นเหล่านี้พาเราไปสู่เป้าหมายที่บิดเบี้ยว เหมือนเราใช้เข็มทิศผิดขั้ว จนหลงวนอยู่ในวังวนของความไม่พอ วิธีฝึกสัมมาทิฏฐิ ศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้ง เริ่มจากหลักเบื้องต้น เช่น อริยสัจสี่ ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สังเกตความคิดตัวเอง ทุกครั้งที่เรารู้สึกอยากได้อะไร ลองถามว่า ทำไม ใช้สมาธิและสติเพื่อฟังเสียงข้างในมากกว่าเสียงจากภายนอก สื่อสารกับผู้รู้หรือโค้ชทางจิตวิญญาณ เพื่อสะท้อนมุมมองและไม่ติดอยู่ในกรอบความคิดเดิม สัมมาทิฏฐิกับการตัดสินใจ เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิ เป้าหมายชีวิตจะชัดขึ้น เพราะเราไม่ได้ตั้งจากความอยาก แต่ตั้งจากความเข้าใจ เช่น เราเลือกทำงานที่อาจได้เงินน้อยกว่า แต่ตอบโจทย์ชีวิตมากขึ้น เราเลือกออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม แม้จะโดนตัดสิน เรากล้าทิ้งสิ่งที่ดูดีในสายตาคนอื่น เพื่อเลือกสิ่งที่ถูกในใจเรา จากความสำเร็จสู่ความสงบ ความสำเร็จในโลกภายนอกอาจให้เสียงปรบมือ แต่ความสำเร็จที่มีสัมมาทิฏฐิจะให้ความสงบในใจ ชีวิตจะมั่นคงแม้อยู่ในความเปลี่ยนแปลง เพราะเรารู้ว่ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ทำสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี บทสรุปของการเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิคือแสงไฟที่ส่องทางจิตใจของเรา ทำให้เราไม่หลงตามเป้าหมายจอมปลอม แต่เห็นชัดว่าอะไรคือความจริง อะไรคือทางของเรา เพราะสุดท้ายเป้าหมายไม่สำคัญเท่ากับทิศทาง และทิศทางที่ถูกต้องจะนำเรากลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของเราเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนทั้งจากสังคม โซเชียลมีเดีย และความคาดหวังรอบด้าน การได้ยินเสียงของตนเองจึงกลายเป็นสิ่งที่หายากขึ้นทุกที เราอาจใช้เวลาทั้งวันตอบสนองต่อสิ่งรอบข้าง แต่ไม่ได้เชื่อมต่อกับข้างในเลย การเชื่อมต่อภายในจึงไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่มันคือรากฐานของชีวิตที่มีความหมาย เสียงจากภายในมักไม่ตะโกน มันเงียบ สุภาพและอ่อนโยน แต่มันรู้ว่าคุณคือใคร มันรู้ว่าคุณอยากไปทางไหน และมันจะไม่หยุดเตือนคุณ แม้คุณจะพยายามกลบเสียงมันด้วยเป้าหมายจอมปลอมสักแค่ไหนก็ตาม การเชื่อมต่อภายในจึงเป็นเหมือนการกลับบ้าน กลับมาหาตัวตนดั้งเดิม ก่อนที่โลกจะสอนให้เราเป็นใครบางคนที่เราไม่ใช่ สิ่งที่ทำให้เราห่างจากตัวเอง ความเร่งรีบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความกลัวการตัดสินจากคนอื่น ความรู้สึกว่ายังไม่พอที่ฝังรากอยู่ลึก การใช้ชีวิตโดยไม่หยุดตั้งคำถาม สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสะสมความสับสน ความเครียดและความรู้สึกหลงทาง จนลืมไปว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราต้องการอาจเรียบง่ายมากๆ แค่ความสงบ ความรัก หรือความสุขแบบธรรมดา เทคนิคการเชื่อมต่อภายใน สมาธิและสติ เริ่มต้นด้วยการนั่งเงียบๆทุกเช้า แม้แค่ ห้า นาที หลับตาหายใจลึก ฟังเสียงของหัวใจโดยไม่ตัดสินใจใด ๆ เขียนไดอารี่ความรู้สึก เขียนโดยไม่ต้องสวย ไม่ต้องคิดเยอะ แค่ปล่อยให้มือเขียนสิ่งที่อยู่ในใจ ตั้งคำถามทรงพลัง เช่น ถ้าไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉัน ฉันอยากทำอะไร ฉันรู้สึกเป็นตัวของตัวเองที่สุดตอนไหน ถ้าไม่มีคำว่าเงิน ฉันจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน ฟังร่างกาย สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับแต่ละสถานการณ์ ร่างกายมักบอกความจริงที่ใจยังไม่ยอมรับ การอยู่กับความเงียบ โลกภายนอกสอนให้เรากลัวความเงียบ แต่ในความเงียบ คุณจะพบเสียงที่สำคัญที่สุด นั่นคือเสียงของความจริงข้างในตัวคุณเอง ลองปิดโทรศัพท์สักชั่วโมง ออกไปเดินในธรรมชาติ นั่งมองท้องฟ้า ฟังเสียงลมหายใจ คุณอาจจะเริ่มได้ยินเสียงเบาๆ ที่เคยถูกกลบด้วยความวุ่นวาย เชื่อมต่อกับคุณค่าที่แท้จริง คุณค่าคือเข็มทิศภายใน มันเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปตามแฟชั่นหรือกระแส แต่คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตา ความเรียบง่าย การเติบโต การใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่าเหล่านี้ คือการเชื่อมต่อภายในที่ลึกซึ้งที่สุด เมื่อใจนิ่งทางก็ชัด คุณอาจไม่ต้องมีทุกคำตอบในทันที แต่เมื่อคุณเชื่อมต่อกับภายในอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มรู้ว่า สิ่งไหนใช่ สิ่งไหนไม่ใช่ ใครควรเดินไปด้วยกัน และอะไรควรปล่อยวาง นี่ไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการกลับมาเต็มตัว เพื่อจะใช้ชีวิตในโลกอย่างมีสติและไม่หลงทาง การเดินทางกลับมาหาตัวเอง คือการผจญภัยที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะสำเร็จแค่ไหนในโลกภายนอก ถ้าไม่รู้จักตัวเอง คุณก็อาจรู้สึกเหมือนหลงทาง แต่เมื่อคุณเชื่อมต่อกับข้างในอย่างแท้จริง คุณจะรู้ว่าเป้าหมายไหนควรค่าแก่การเดินทาง คุณจะกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ตรงกับหัวใจ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามใครอีก เพราะคุณได้กลับมาเป็นคุณอย่างแท้จริง เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่คำว่าเป้าหมายถูกวัดด้วยยอดวิว ยอดขายหรือยอด Follow แต่เป้าหมายชีวิตที่แท้จริง บางทีมันวัดด้วยความสงบในใจ ความรู้สึกว่าฉันได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันเชื่อจริง ๆ หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย หลงทาง หรือไม่มั่นใจว่าเดินถูกทางไหม ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ลำพัง และทุกคนล้วนเคยมีวันที่รู้สึกแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณหยุดฟังเสียงในใจ ทุกครั้งที่คุณเลือกเดินตามสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน คุณกำลังกลับมาเชื่อมต่อกับเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เพราะเป้าหมายไม่ใช่สิ่งที่เราอยากมี แต่คือสิ่งที่เราอยากเป็นในขณะที่เดินทางไปถึงมัน อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเส้นทาง อย่ากลัวที่จะเดินช้ากว่าคนอื่น ขอเพียงแค่คุณมั่นใจว่านั่นคือทางของคุณ และหากวันนี้เนื้อหานี้ช่วยให้คุณได้หยุดคิด ได้หันกลับมามองภายใน ได้ฟังเสียงในใจแม้เพียงนิดเดียว ผมก็ขอส่งแรงใจให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคง บนเส้นทางที่เป็นคุณอย่างแท้จริง หากเนื้อหาในตอนนี้พาคุณได้หยุดคิด ได้กลับมาฟังเสียงข้างในของตัวเอง และทำให้คุณรู้สึกใกล้ตัวตนแท้ๆมากขึ้น ขอให้คุณอย่าเก็บแรงบันดาลใจนี้ไว้คนเดียว แชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณรัก หรือใครก็ตามที่คุณรู้ว่าเขากำลังหลงทางในชีวิต บางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจไม่ใช่คำตอบ แต่คือการได้รับแรงใจแบบนี้ กดติดตามช่องคิดเปลี่ยนเติบโต เพราะเราจะมาเติบโตไปด้วยกันทุกสัปดาห์ ด้วยเนื้อหาที่ไม่ใช่ให้แรงบันดาลใจ แต่ช่วยปลุกศักยภาพภายในคุณอย่างแท้จริง แสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่าประโยคไหนในตอนนี้ที่สะกิดใจคุณที่สุด เพราะคำตอบของคุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครอีกหลายคนที่ได้อ่าน และถ้าคุณอยากเห็นตอนต่อไปพูดเรื่องอะไร หรือมีคำถามในใจเกี่ยวกับการเติบโต ความชัดเจน เป้าหมาย หรือการเปลี่ยนผ่านชีวิต คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ คุณไม่ได้ฟังอยู่คนเดียว เรากำลังเดินทางด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ